เนี่ยโอ้โหเสื้อสีสัน จะไปเที่ยวสงกรานต์ใช่ไหมลูก เท่เนี่ย โอเค ท่าทางเหรอโอ้ โอ้หล่อสีแดง yes โอเคพ่อหน้าเหมือนพ่อเลยเนาะเหมือนไหม พ่อหล่อนะ หล่อมากอะ
Nope.
Yeah very good โอเค
เชื่อปักกี้
ถูกต้อง ตามที่หนูบอกเลยลูก
เที่ยวไหนอ่ะ
เอาแล้วพอเช้ามา พอเช้ามาก็มีซอมบี้เลย ตอนนี้ผมอยู่บนรถนะครับอยู่กับเจ้าป๊อกกี้ แถบขวาอ๋อแถบขวายิง เฮ้ยเนี่ยเหรอโอ้ เฮ้ยไม่ร่วงอ่ะ
นี่ดิ
ตอนนี้ผมเริ่มเล่นนะครับยังไม่มีการเซตปุ่มใดทั้งสิ้น
พ่อกดจะโดดอีก
ปึ๊บ ปึ๊บกระโดด
พ่อหยุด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  เดี๋ยวตาย
ไหนอ่ะเฮ้ยมามาทำไม พวกแกมาทำไม
มีอันนี้อะไร
ออกไปพวกเด็กกบไอ้เด็กเออ
อ้าวปักกี้ตายไหมเนี่ย
คัสซีน
แม่บอกพ่อปักกี้ตายไหมเนี่ย
อ้าว ชิบหาย ตายปะเนี่ย
พ่อปักกี้ตายเปล่าอ่ะ
ป๊อกกี้ไม่รู้ลูกเรารวมกันทั้งสองคนเลยอะ แป๊บนึงนะพ่อขอเซตผมแป๊บนึง สักครู่การ เล่นเกม Survivor ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยนะครับ
ครับ เอ๊ะไอสมุนไพรตอนนี้มันแปลกๆน่า
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ใบอะไรวะ
แม่มันจังหอมฉุย
อืมคุ้นๆนะ สมุนไพรต้มไก่ เยี่ยมอเล็กเซ่ สวัสดีอเล็ก โอเค เก็บกล่องยาวนะครับ ไปไหนต่อล่ะ อ้าว อ๋อซีนคัท คัตซีนเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ สัตว์ประหลาด โอ้โห วัน
พ่อและป๊อกกี้อ่ะ
มันมา เฮ้ยมันตามมาแล้ว
ไหนอ่ะหันไปดูดิ
มาแล้วมาแล้วตามมาแล้ว
ไหนอ่ะ
มันมาแล้ว
ตัวสัตว์ประหลาดอ่ะ
มันกำลังตามมานี่ไง
ไหนอ่ะ
มันตัวอะไรวะ น่าจะเป็นปูเสฉวนนะ ปูเสฉวนกายร่างกระโดดอึ๊บอ่า ไอ้เพื่อนอะ เพื่อนอเล็กอเล็กเซย
ป๊อกกี้ อะไรแคมป๊อกกี้ไหม เออตัวนั้นมีอะไร
หนีสิรออะไรอ่ะ มันมาแล้ว มึงจะวิ่งซิกแซกทำไมวะ เฮ้ยใครอะ เฮ้ยนายเป็นใครอะสวัสดีสวัสดีเฮลลี่ สวัสดีเฮลลี่ ว้าวไอ้เหี้ยได้ยิง
อ๋อเพื่อนเปล่า เพื่อนใหม่เปล่า ฉันชื่อเอก
โอเค น่ามันมีอะไรนะ
ใครอ่ะ พ่อใครอ่ะ พ่อใครอ่ะ คนอังกฤษอะค่ะ
เดี๋ยวเพื่อน มาร์ค มาร์ค สวัสดีแฟรงค์ ไอ้นาเม ไงต่อ โอเคพูดเรียบร้อย ว่าไงป๊อกกี้สวัสดี
เอาไหนอะบ็อกกี้วางไม่เห็นอ่ะ
อยู่นี่
อืมเห็นแล้วไม่
เอาพี่พ่อพูดกับแฟรงค์กันนี่ทำไมอะ ยังไงต่อ ป๊อป ป๊อป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยยิงกันทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนายทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าทำเพื่อนฉันนาย เฮ้ยทำฉันเฮ้ยไม่ฆ่าเองอ่ะ อิ๊ช อิ๊ชอิ๊ชสัตว์ ฆ่าคนทำไมฆ่ากันทำไม
ใครค่ะ ไม่ใช่ป๊อกกี้นะ เออสวัสดีค่ะ
นะหิวก่อน โอ้ยเราเสียเลือดไปเยอะ ทำอะไรกันต่อเลย เฮ้ยเฮียเก็บปืนใช่ไหม เก็บยังไงวะ อยู่ไหนอะ ทำอะไรต่อ ทุบใช่ไหม ทำอะไรอะ อ๋อเก็บปืน yes
บาย
นี่เราได้ปืนแล้ว โอเค
อยากเลี้ยงแมว
อะไรปืนล่ะ นี่มีกล่อง อ๋อ นี่ไง ใช้ ตรงนี้ อ๋อ เฮ้ย ขอโทษ โทษ โทษ ให้ทำอะไรเนี่ย ให้ฉันช่วยซ่อมไหม อะไร เฮ้ย ใครมา เฮ้ย ซอมบี้ ตายปีศาจ อ๋อ ปกป้องอเล็กจนฝ่าอเล็กจะซ่อมพอเสร็จ โอเค เข้าใจแล้ว คนที่ฉลาดอย่างผมมันถึงจะเข้าใจ ไอ้ป๊อกกี้ มึงไม่ช่วยอะไรกูเลยเนี่ย
ก็ช่วยเห่าไง
เออ เข้าบ้านเหรอ โอเค
ก็มันไม่มีสองขานี่
กูตั้งป้อมเลยเอามา ลูกพุ่งมา
มันไม่ใช่คนนะ
sniper ยิงไกล sniper ไม่โดน มาแล้ว โอเค เรียบร้อย อ๋อ อยู่ไกลกันไปยิงไม่โดนฮะ ลูกซอง เฮ้ย มาดิ มึงมา วิ่งเข้ามา มาแดกกระสุนมา มึงหิวเหรอ รับประทานอาหารกลางวัน
แม่พ่อ
กระเด็นไปสิ ไม่โดน เฮ้ย โดนแล้ว มาสิ โง่ เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ยคิวแป๊บนึง โอเค เสร็จแล้ว เยี่ยมมาก เฮ้ยเอเลี่ยน อยู่หลังอยู่หลังนายอเล็กอเล็กไม่ โอ้ยรอดเกือบไปเฮ้ย ไม่รอดแล้ว เฮ้ยโดนแล้ว โอ้โห ตั้งแต่ต้นเรื่องกลางเรื่อง แล้วต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ part สองครับ